สวัสดีครับคุณพ่อที่เคารพรักนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ กราฟ ADVAnc แล้วก็ BTS วันนี้ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด ห้าเจ็ด ครับผม ADVAnc อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปครั้งนั้น มันเกิดย่อตัวลงมา ที่เท่าไหร่สองร้อย สองร้อย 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 สองร้อยเจ็ด ที่ผมวิเคราะห์ใน time frame หกสิบ นาทีครั้งนั้น มันก็ย่อตัวลงมา สองร้อยเจ็ด แล้วก็ตอนนี้ก็เกิด แบบ แรงซื้ออยู่ แรงซื้ออยู่บ้าง ต้องรอดูว่าจะเป็นไงฮะ มาดูตรงนี้นะครับ อืมอืม มาดูเหตุผล ที่มันต้องขึ้นเพราะอะไร ต้องขึ้นนะฮะ มาดูที่ Sto แล้วก็ ซี ที ไอ นะฮะ มันอยู่ในช่วงของ Oversold แล้วก็เกิด Bullish Divergence ใน Time Frame Day อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ต้องไปที่ ดู สองร้อยสี่สิบ นาทีดูว่าชัดไหม สองร้อยสี่สิบ นาทีบอกว่าตรงนี้เป็น คือตรงนี้ราคามันสูง แต่ Indicator ยกตัวสูง เห็นไหมครับ แต่ว่าคือบางครั้ง Indicator Indicator บางครั้งมัน จะรายงานไม่เหมือนกัน ให้ดูตัวที่มันมันบอก ก็คือตัวนี้มันยกสูงขึ้น แต่ราคามันต่ำลง แสดงว่ามันต้องมีแรงดีด คือตอนตอนนี้มันอาจจะมีแรงซื้อต่อเนื่อง มาดูลูกใหญ่ฮะ ลูกใหญ่คือลูกนี้ ผมก็วัดเลย ปึ๊บ นี่คือ ราคา สองร้อย โลก็คือ สองร้อยสิบ สิบสอง แล้วก็มาตรงนี้ สองร้อยแปด Indicator ตรงนี้มัน ผมว่ามันน่าจะจบ บริเวณตรงนี้ ถ้ามันจบนะฮะ ถ้ามันจบก็ ดูตรงนี้นะครับ มันก็จะยกตัวสูงขึ้น แต่ราคานี่มันเป็น lower low แต่นี่มัน lower high แสดงว่ามันเป็น bullish divergence แล้วฮะ พอเป็น bullish divergence มันก็จะดีดตัว อาจจะดีดตัวไปที่ สองร้อย ประมาณ สองร้อย แถวๆเนี้ย สองร้อยสิบสอง สิบสาม เนี่ยครับ เพราะอะไร ผมมาดู time frame หกสิบ นาทีดีกว่า อาจจะเห็นชัดมากขึ้น ปึ๊บ อ่า เห็นละ ตอน ตอนนี้มันยกตัวสูงขึ้นครับ ราคาเท่ากันแต่ยกตัวสูงขึ้น มันจะเป็น bullish divergence แบบ แบบ time frame หกสิบ นาทีนะครับ มาดูว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันขึ้น หนึ่ง เล็กจริงๆ เว็บสาม ควรที่ไปแตะที่ สองร้อยสิบสอง ก่อน อันดับแรก แล้วก็มา มาต้าน ต้านบริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน ตรงนี้ต้องมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันควรดีดตัวดีดตัวขึ้นแล้ว มาดู time frame day ถ้าวิเคราะห์ระยะกลางยาวนะครับ มันจะเป็นยังไง มาดูฮะเดี๋ยวผมลบเส้นก่อนนะปึ๊บถ้าคือความคิดเห็นผม ผมมองตรงนี้มัน wave ที่หนึ่งของ time frame day ผมก็ลองลองลากดูว่าจุด rebound ของคลื่นจะอยู่ในช่วง สามสิบสองจุดแปด ไอ้ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ แล้ว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผมก็มาดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะปึ๊บ ตอนนี้มันมันเกินนะครับ มันเกิน มัน มันเกินโซน rebound มาแล้ว ควรดีขึ้นได้แล้วนะครับ มันเกินโซน rebound มาแล้ว อืม เหมือนกันครับ time frame day ก็เป็นคือ indicator มันยกตัวสูงขึ้นนะครับ มันเป็น bullish divergence ก็คือตลาดกระทิง แสดงว่าบริเวณหลายวันคือเมื่อ สองสาม วันที่แล้วอาจจะมีคือเมื่อวานหรือเมื่อเมื่อคืนวานนี้ครับ อาจจะมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่อง แต่ราคามันดีดไม่ไป เพราะว่าเจอแรงขายของแท่งเทียนที่มันเป็นสีแดงครับ อาจารย์บางท่านที่เขียนในหนังสือบอกว่าให้ตี เอ่อเขาเรียกว่าแนวรับแนวต้านนะครับ บริเวณของแท่งแดงทั้งสองแท่งนะครับ แสดงว่าคนที่ขาย คนที่ขายไม่ทันนะครับ จะมาขายในช่วงราคาที่คนเก็บของไล่ซื้อขึ้นไป ถ้าเกิดว่าแรงซื้อชนะ มันก็จะพุ่งไปเลยครับ แรงซื้อชนะก็คือแรงซื้อต่อเนื่องเงี้ยครับ หลายๆวันเข้า indicator ก็ยกสูงขึ้น แต่ indicator มันเป็น bullish divergence แล้วมันมีมันมีนัยยะที่ว่ามันต้องขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีแรงขายคนที่ยังไม่ได้ขายในช่วงของแท่งแดงยาวๆนะครับ ตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบห้า ถึง สองร้อย สองร้อยสิบห้า แล้วก็ สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบสี่ ถึง สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด นะครับ ที่คนที่เขาแบบ แบบอยากขายราคามันดาวสุดแล้ว เขาคิดว่าต้องขายแล้วนะครับ มันก็เลยเกิดแรงแรงขายอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าแท่งแดงมันยังมียังมีกลุ่มนักลงทุนที่ยังตกค้างอยู่ครับสำหรับผมคิดอย่างนั้นแล้วผมอ่านหนังสือมาเป็นแบบนั้นนะครับ มาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นเว็บที่หนึ่งจริงนะ ก็มาดูกันก็คือตรงนี้อาจจะเป็น A B ตรงนี้ C ผมคิดว่า C ตรงนี้จบแล้ว ห้ามต่ำนะฮะ มันเป็นแนวรับเดิมที่ที่เว็บแนวรับเดิมของ wave ที่หนึ่ง หนึ่งเล็กอะครับ หนึ่งเล็ก หนึ่งเล็กหลายๆ หลายๆครั้ง แสดงว่าห้ามหลุด ผมว่ามัน มันไม่น่าจะหลุดไปได้นะครับ อาจจะดีดตัวขึ้นนะครับ อย่างที่บอกมันควรดีดตัวไป สองร้อยสิบสอง ก่อน ตาม ตามขึ้น ถ้าเกิดว่าแรงขายเยอะจริงๆ มันก็จะหลุดไป มันก็จะมาพักเบรกที่ตรงนี้ครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อย บาท ประมาณนี้ครับ แล้วดีดตัวขึ้นไป ผมไม่ ไม่รู้ว่านักลงทุนท่านอื่นเขาคิดยังไงนะครับ ผมลอง ลองสมมติว่าตรงนี้เป็นเว็บที่หนึ่ง ใหญ่ มาหาขึ้นเว็บที่สอง rebound ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ควรขึ้นนะครับ ควรขึ้นได้แล้ว rebound บริเวณนี้ ผมคิดว่า ADVAnc น่าจะเป็นหุ้นดังที่ราคาน่าจะดีดค่อนข้างสูง ต้องรอดูต่อไปนะว่าแรงซื้อจะเป็นยังไงครับ ผมก็ขอให้มันแรงซื้อมันเยอะๆครับ ราคามันจะได้ขึ้นขึ้น เพราะว่าตรงนี้มันแจ้ง ผมดู ผมดูเนี่ย ผม ผมดูว่ามันเป็น มันแจ้งแล้วว่ามัน มันขึ้นแน่ ถ้าเกิดว่ามัน มันมีกระโดดแก๊ปมาเปิดแบบแนวรับ โดดแก๊ปแบบเป็น เป็น Morning Star อะไรเงี้ยครับ มันจะดีดตัวขึ้นไปแบบเห็น เห็นชัดๆเลย อ่า ผมก็ลองตรงนี้ก็คือเป็นเว็บสอง เว็บสองนะฮะ รอมันดีดตัวเป็นเว็บสาม เราก็จะในระยะระยะยาวได้ว่า อ่า สมมุติว่าเว็บหนึ่งเท่ากับเว็บสาม ถ้าเกิดว่าสุดแล้ว มันก็จะเท่ากับเว็บสามตรงสองร้อยเจ็ดสิบบาท ทำไม ผมก็ลองมาวัดฟิโบดู สองร้อยเจ็ดสิบบาท ฟิโบไม่ ไม่ตรง ถ้าผมย่อลงมาอีก มันจะตรงไหม อ่า ย่อมาอีก มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะ ขึ้นสาม ขึ้นสามต้องไม่สั้นอ่ะ ขึ้นสามไม่สั้นสุด อาจจะยาวกว่า อาจจะยาวกว่า อาจจะยาวกว่าเว็บ เว็บหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นขึ้นยืดก็ได้ครับ มองได้หลายมุม อยู่ที่แรงซื้อ และแรงขาย นะครับ ควรดีตัวไปที่ สองร้อยสิบสอง ก่อน ตามที่ผมคิดใน time frame หกสิบ นาทีเมื่อกี้ครับ มัน มันลงแรงมากเลย มาดู บี ที เอส ครับ บี ที เอส วันนี้เป็นยังไง อ่า บี ที เอส ยังยังไม่คือยังยังไม่ตกในช่วงของ แปดจุดหก แปดจุดหกศูนย์ บาท เหมือนกับ indicator เหมือนกับไอ้นี่นะครับ เหมือนกับ ADVAnc เนี่ยยกตัวสูงขึ้นราคาเท่ากัน แสดงว่าเป็น bullish divergence แสดงว่าต้องมีแรงดีดขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน Sto และ ซี ซี ไอ อยู่ใน oversold แล้ว คือขายมากเกินไปแล้ว นักลงทุนจะเข้ามาซื้ออีกครั้ง แล้วรวมถึง อี เอ็ม เอ เรียงสีด้วย เขียวเหลือง เขียวเหลืองอาจจะดูไม่ชัด แดง ม่วง เทาเนี่ย ถ้ามันอ้าปากแบบกว้างๆอ่ะ มันจะไปได้ไกลเลย แต่ว่าละที่คิดไว้นะครับ มันต้องไปที่ เก้าจุดสองห้า เก้าจุดสองห้า ก่อน ทำไม ทำไมที่ไป เก้าจุดสองห้า เหตุผลที่ผมมองกราฟ สมมติตรงนี้เป็นเวฟที่หนึ่ง บางครั้งมันต้องใช้การสมมตินะ เพราะว่าตามทฤษฎีหนังสือแล้วก็อาจารย์สอนมา มันต้องคาดการไว้ก่อนว่ามันจะไปณจุดตรงไหน อ่า เป็นเวฟที่หนึ่ง อืม มาตีตรงนี้แล้วครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด หาเวฟ หาเวฟสามใหญ่ แล้วทำไมรู้ได้ไงว่าเวฟสอง เพราะว่ามันเป็น rebound ในช่วงของ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดี เหมือนกับ ADVANC เมื่อกี้นะครับ มันหลุด มันหลุดมานิดนึงของ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วมันก็ดีดตัวขึ้นไปอย่างรุนแรงเลย ตอนแรกมันเป็นคา คือมันเป็น อี เอ็ม เอ ขาลงอยู่ รวมเส้น คนบางคนบอกมันเป็นขาลงชัวร์ ปรากฏว่าปุ๊บ ตรงนี้ indicator ยกตัวสูงขึ้นเป็น bullish divergence อย่างชัดเจน ปุ๊บ อ่า ดีดขึ้นไป อันนี้ก็เป็นนัยยะเหมือนกันครับ อาจเป็น wave สองแล้ว มาดูว่าหา wave สาม หา wave สาม อ่ะ ย่อมาที่ราคาปิดครับ หา หกร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วมาดูว่าทำไม เพราะว่าผมนับอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ wave ห้ายังไม่มี แสดงว่าคลื่นที่สามใหญ่ ยังไม่จบ wave ห้าผมอนุมานว่ามันเท่ากับ wave สาม เพราะว่า wave สามมันสั้นมาก แสดงว่า wave ห้ามันก็ต้องไม่ยาวกว่า wave สาม เพราะว่า wave หนึ่งยาวแล้ว wave สอง wave สามมันสั้นกว่า แต่ในทฤษฎีบอกว่า wave สามไม่สั้นที่สุด แสดงว่ามันเท่ากับ wave ห้าได้ ผมก็เลยโยงมาปุ๊บ เท่ากันไหม แป๊บนึงครับ ปุ๊บ ดูไม่ค่อยชัด ขยาย อ่าพูด มาดูกันว่าราคาจะเท่ากันไหม ใกล้เคียงครับ ราคามาใกล้เคียงที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เก้า บาท เก้าจุดสองห้า ตังค์ มา มาที่ เก้า บาท ห้า ตังค์ ก็เป็น wave ที่สามอย่างสมบูรณ์ แล้วก็มันก็จะย่อ คือย่อมา ที่เดิมก็ได้ หรือว่าจะย่อมานิดเดียวในโซน rebound ของ wave สาม โซน rebound ของ wave สาม แล้วก็ไปต่อ แต่ห้าม กินเนื้อของ wave ที่หนึ่ง ตรงนี้ปลาย wave หนึ่ง ห้ามกินเหมือนตรงนี้ครับ ถ้าเกิดอนุมานได้สองอย่างก็คือ wave นี้อาจจะจบแล้ว ตรงนี้เป็น wave สามแล้ว wave นี้เป็น wave สี่ แล้วก็เป็น wave ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าตรงนี้ ไม่ว่ายังไงก็ห้าม คือ แปด แปดจุดหกศูนย์ แปดจุดหกห้า เนี่ยห้าม ห้ามต่ำครับ ห้ามต่ำ เพราะมันจะกินปลาย wave หนึ่ง หรือคิดอีก อีกมุมหนึ่งก็จะกินปลาย wave หนึ่งตรงนี้ครับ พอ wave สี่ห้ามกินเนื้อของ wave ปลาย wave หนึ่ง ตามทฤษฎีนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะไปที่ เก้า บาทก่อน แล้วก็ไป เก้าจุดสองห้า อีก นะครับ ครบสมบูรณ์ของ wave ที่สาม ครับผม คือผมคิดในมุมมองของผมแบบนี้ฮะ ต้องดูตลาดต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามันมีนัยยะของมันว่า มันควรขึ้นได้แล้ว อาจจะเป็น sideway ไปนานๆนะครับ ยิ่ง sideway นานครับ ถ้ามันดีดตัวขึ้นไปมันจะยิ่งพุ่งมาก เพราะว่าใน คือให้เข้าสูตรกับหนังสือนะครับ ที่ผมอ่านมา ก็คือมันจะมี min target price แล้วก็ max target price min ก็คือว่าอาจจะมาที่ชน ชนที่ราคาที่เราบอกไว้ว่า เก้าจุดสองห้า อาจจะมีแรงแรงเทขายมาที่ เก้า บาท แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปเป็น max เป็น max target price ก็คือ ถ้าเกิดราคาที่มันพักตัวยาวๆ ม้วนๆ ยาวๆ ยิ่งยาวเท่าไหร่ max target price ก็ยิ่งสูง ก็คือความยาว ความยาวบริเวณนี้จะเท่ากับความสูงบริเวณนี้เลยครับ ราคาก็จะพุ่งไป ผมดูในหนังสือมันก็เป็นไปได้ฮะ ถ้ามันเข้าสูตรนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ราคามันดีดตัวขึ้นไป เพราะว่าผมเห็นว่ามันมีแรง แรง แรงซื้อ แรงขายทุกวัน อาจจะเป็นไปได้ครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อที่ได้รับชมในวันนี้นะครับ ก็เป็น เป็นการวิเคราะห์กราฟในทฤษฎีกราฟที่ผมมุมมองของผม และอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้ผม แล้วก็ผมได้อ่านจากหนังสือบ้าง อ่านจากหนังสือแล้วก็อ่านจากเว็บไซต์ YouTube เงี้ยครับ แล้วก็มาลองมาทำดูมาวิเคราะห์ดู มันก็ อาจจะเป็นไปตามไปตามนั้น เพราะว่ามันมีเหตุผลและนัยยะ ของของกราฟนะครับ เนี่ยก็ขอบคุณนะครับที่คุณพ่อได้ติดตามรับชมนะครับ นี่ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ